ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลฟูแล่ม 3 ลิเวอร์พูล 2 5 ประเด็นหงส์พ่ายเกมรับพัง ฟูแล่มเปิดบ้านสอยลิเวอร์พูล 3-2 ทำให้หงส์แดงแพ้เกมลีกเป็นนัดที่ 2 ของซีซั่นพร้อมถูกวิจารณ์หนักจากฟอร์มเกมรับสุดละหลวม รวมถึงผลงานบู่ของโมซาลาห์ที่ยิงไม่ได้ 4 นัดติด พาไปวิเคราะห์ 5 ประเด็นร้อนหลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 ที่ส่งผลให้โอกาสการันตีแชมป์ของลิเวอร์พูลต้องชะลอออกไปอีก ลิเวอร์พูลต้องพบกับความพ่ายแพ้ในลีกเป็นเกมที่ 2 หลังออกไปโดนฟูแล่มดับซ่าด้วยสกอร์ 2-3 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา ส่งผลให้ตอนนี้หงส์แดงมีคะแนนนำห่างอาร์เซนอล 11 แต้ม และเหลือโปรแกรมแค่ 7 เกมเท่านั้น โดยแมตช์นี้ต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากๆ ขณะที่จ่าฝูงเล่นไม่ดี โดยเฉพาะเกมรับที่ก่อความผิดพลาดจนสร้างความเสียหายมากมาย 1. เกมรับผิดพลาดต้องยอมรับว่าเกมที่คราเวนคอตเทจทัพหงส์แดงเล่นไม่ออกเพราะตั้งแต่ที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หลังจากนั้นเจ้าบ้านครองเกมได้ตลอด แต่สิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างอย่างมากในแมตช์นี้ก็คือเกมรับที่ย่ำแย่ของทีมเยือน จังหวะเสียประตูแรกหลายคนอาจจะมองไปที่เคอร์ติสโจนที่ดันดวงแตก บอลตกใส่ขา แต่หากมองให้ลึกจะเห็นว่าจังหวะก่อนหน้านั้นแอนดรู โรเบิร์ตสันเปิดพื้นที่ว่างทำให้คู่แข่งได้เปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแบบง่ายๆ จนนำไปสู่หายนะ หลังจากนั้นร็อบโบก็สร้างช็อตย่ำแย่สุดๆด้วยการเปิดบอลไม่ดีเข้าตรงกลาง และนำไปสู่การเสียประตูที่ 2 ซึ่งเป็นการแฉลบเจ้าตัวด้วย แน่นอนจังหวะแบบนั้นไม่ควรเกิดขึ้น เนื่องจากนักฟุตบอลอาชีพรู้อยู่เต็มอกว่าการเปิดบอลเข้ากลางถือเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆขณะที่จังหวะเสียประตูที่ 3 บอกเลยว่าเฟอร์กิลฟานไดรับไปเต็มๆ เพราะพลาดมหันต์ที่ปล่อยให้โรดิโกมูนิชได้เล่นบอลก่อนจะจบสกอร์ได้เด็ดขาด จริงๆแล้วไม่ใช่แค่จังหวะนี้เท่านั้น เพราะมีอีกหลายครั้งที่กัปตันทีมชาวดัตช์เล่นผิดพลาด เพียงแต่ไม่เสียประตูเพิ่มเท่านั้น หลังจบเกมอาร์เนอร์ สล็อตยอมรับว่านอกจากการที่ทีมเล่นไม่ออกแล้ว ความผิดพลาดคือหายนะของทีมอย่างแท้จริงดังนั้นจุดนี้เป็นสิ่งที่นายใหญ่ชาวดัตช์ต้องรีบกลับไปกระตุ้นลูกทีม เพราะอีก 7 เกมพวกเขาห้ามผิดพลาดแบบนี้เด็ดขาด 2. โมซาลาห์เงียบกริบ หนึ่งในสิ่งที่แฟนบอลหงส์แดงเป็นกังวลมากๆก็คงหนีไม่พ้นฟอร์มการเล่นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงจริงๆ เนื่องจากเจ้าตัวไม่สามารถส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายได้เลย 4 แมตช์ติดต่อกัน บังโมคือหนึ่งในคีย์แมนสำคัญที่นำลิเวอร์พูลยึดจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นในฤดูกาลนี้ ผลงานตะบันไป 27 ประตูกับ 17 แอสซิสต์เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเขาคือนักเตะที่เดอะเรดขาดไม่ได้ เพราะบางเกมแม้จะเล่นไม่ดีแต่ก็สามารถที่จะเข้ามามีส่วนในการทำประตูได้บ่อยๆ อย่างไรก็ตามฟอร์มในช่วงเดือนที่ผ่านมาจนกระทั่งเดือนล่าสุดซาลาห์เล่นไม่ออกจริงๆหนึ่งในเหตุผลสำคัญก็คือการที่โดนคู่แข่งจ้องประกบติดตลอดทั้งเกมทำให้โอกาสที่เขาจะงัดฟอร์มเก่งออกมาจึงเป็นเรื่องยากมากกระนั้นในครึ่งหลังการที่ลิเวอร์พูลเร่งเครื่องและพยายามช่วยกันเล่นมากขึ้นทำให้ซาลาห์มีโอกาสได้ครองบอลและสร้างความหวาดเสียวได้หลายครั้งหลายหน ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเพื่อนร่วมทีมต้องช่วยสนับสนุนสตาร์ชาวอียิปต์มากกว่านี้ 3 ครึ่งแรกฟูแล่มดุดัน หากมองว่าลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีและแนวรับเล่นผิดพลาดเยอะ ในขณะเดียวกันก็ต้องยกเครดิตให้กับฟูแล่มที่เล่นเกมรุกได้ดุดัน โดยเฉพาะในครึ่งแรก ซึ่งพวกเขาเป็นคนละทีมกับที่แพ้อาร์เซนอลในช่วงกลางสัปดาห์เลยทีเดียว ต้องชื่นชมการวางแท็กติกของมาโกซินวาที่สร้างความกดดันจ่าฝูงได้อย่างต่อเนื่องในครึ่งแรก แม้พวกเขาจะโดนยิงนำไปก่อนก็ตาม แต่ยังคงเล่นได้อย่างดุดันและกดดันลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญพวกเขาสามารถฉกฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของทีมเยือน และเปลี่ยนให้เป็นประตูได้สำเร็จ นอกจากนี้ผู้เล่นทุกคนของเจ้าสัวน้อยควรได้รับเครดิตจากการคว้า 3 คะแนนในเกมนี้ โดยเฉพาะอันเดรส เปเรล่า อเล็กซ์ อีโวบี โรดิโก มูนิช คาวิน บาสซี่ แอนโทนี โรบินสัน และแบร์นด์ เลโน่ ซึ่งโชว์เซฟสำคัญในช่วงต้นครึ่งหลังจากจังหวะการยิงของเดียโก้ โชตา ชัยชนะในแมตช์นี้ทำให้ฟูแล่มเก็บเพิ่มเป็น 48 คะแนนขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 8 ทำให้มีลุ้นพื้นที่ฟุตบอลทั่วยุโรป โดยเฉพาะโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งถ้าพวกเขารักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไป และลุ้นให้คู่แข่งบนหัวตารางสะดุด งานนี้อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ 4 ตัวสำรองหงส์พลิกเกมได้ดี ครึ่งแรกฟอร์มของลิเวอร์พูลถือว่าน่าผิดหวังมากๆ แต่ครึ่งหลังพวกเขาสามารถกลับมาสู่เกมได้ งานนี้ต้องชมโค้ชอาร์เนอร์ที่สามารถปรับแท็กติกและกล้าเสี่ยงในการเปลี่ยนตัวผู้เล่น เพื่อทำให้ทีมสร้างโอกาสในการทำประตูมากขึ้น ด้วยสกอร์ที่ฟูแล่มนำถึง 3-1 ทำให้พวกเขาพยายามเน้นเกมรับและรอจังหวะสวนกลับ แต่กลายเป็นการเปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลในการลุ้นทำประตู แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้เดอะเรดกลับมาสู่เกมก็คือการเปลี่ยนตัวตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลัง การส่งฮาวิเอลเลียต หลุยส์ ดิอาซ คอเนอร์ แบรดลีย์ เฟเดโก เคียซ่า และดาวิน นูนเญซ ทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลมีสีสันและอันตรายมากขึ้น ที่สำคัญจังหวะที่ยิงประตู 2-3 มาจากการประสานงานอย่างยอดเยี่ยมของแบรดลีย์กับดิอาซแม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นใจก็ตามแต่สิ่งที่โค้ชอาร์เนอร์แสดงให้เห็นก็คือความกล้าและพร้อมเสี่ยงในการปรับแท็กติกเพื่อให้ทีมสร้างโอกาสในการทำประตูมากขึ้นและมันก็เกือบได้ผลจากการเล่นเกมบุกที่ดุดันและมีลุ้นยิงประตูหลายครั้งแต่น่าเสียดายที่ทำไม่สำเร็จ 5. การลุ้นแชมป์ยังไม่จบ ความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลทำให้ตอนนี้พวกเขามีคะแนนนำห่างอาร์เซนอล 11 แต้ม หลังทัพปืนใหญ่ทำคะแนนหลุดมือเช่นกันจากการที่ออกไปเสมอทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับโอกาสในการคว้าแชมป์แน่นอนว่าหงส์แดงค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์เหนือกว่า แต่กระนั้นหากมองจากผลงานในช่วงที่ผ่านมา สาวกเดอะค็อปคงรู้สึกกังวลพอสมควร เพราะทีมงัดฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้เลย บางแมตช์ชนะแบบหวุดหวิดด้วยซ้ำสิ่งสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็คือการที่พวกเขาต้องกลับมามีสมาธิกับการเล่นให้มากขึ้น ที่สำคัญทีมไม่มีโปรแกรมกลางสัปดาห์แล้ว นั่นคงจะถือเป็นเรื่องดี เพราะนักเตะจะได้มีโอกาสพักมากขึ้น หลังกรำศึกหนักติดต่อกันมานานหลายเดือนลิเวอร์พูลนำทัพหงส์แดงออกไปพ่ายฟูแล่ม 2-3 ที่สนามคราเวนคอตเทจในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายนลิเวอร์พูลลงเล่นไปแล้ว 31 นัดมี 73 คะแนนเท่าเดิมนำอาร์เซนอลทีมอันดับ 2 11 แต้ม โดย7นัดสุดท้ายขออีกแค่ 11 คะแนนเท่านั้นก็จะเป็นแชมป์ทันที ส่วนคะแนนการเล่นของนักเตะลิเวอร์พูลในเกมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกันได้เลยควีเวียนเคลเลเฮอร์ 5.5 คะแนน ได้ลงเฝ้าเสาแทนอลิสซอนต่อแต่เกมนี้ไม่สามารถช่วยเซฟทีมเอาไว้ได้ เคอร์ติส โจนส์ 5 คะแนน รับบทแบ็คขวาจำเป็นอีกนัด และมีส่วนผิดพลาดจนทีมโดนตีเสมอ 1-1 อิบราฮิมาโกนาเต้ 4 คะแนน เกือบพลาดท่าตั้งแต่ต้นเกมและไม่สามารถตัดบอลจนทีมเสียประตู 1-1 เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ 4.5 คะแนน เสียท่าให้กับโรดิโก มูนิช และโดนแนวรุกเจ้าถิ่นกดดันตลอด แอนดรู โรเบิร์ตสัน 4 คะแนน จ่ายบอลพลาดจนนำไปสู่การเสียประตูตาม 1-2 และเสียความมั่นใจไรอัน กราเฟนแบก 5.5 คะแนน ได้เครดิตเป็นคนแอสซิสต์ให้อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ทำประตู แต่ที่เหลือไม่โดดเด่น อเล็กซิส แมค อัลลิสเตอร์ 6.5 คะแนน ยิงประตูสุดสวยช่วยทีมออกนำ 1-0 นาทีที่ 14 โดมินิก โซโบสไล 4.5 คะแนน เข้าหาบอลช้าหลายจังหวะก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกต้นครึ่งหลัง โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 5 คะแนน เป็นอีกนัดที่ฟอร์มไม่ดีไม่สามารถเล่นงานแนวรับเจ้าถิ่น โคดี้ กัคโป 4.5 คะแนน ไม่สามารถคุกคามแนวรับฟูแล่มและไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควร ก่อนโดนเปลี่ยนออกต้นครึ่งหลัง เดียโก้ โชต้า 5 คะแนน ค่อนข้างเงียบมีโอกาสต้นครึ่งหลังก่อนโดนเปลี่ยนออก ตัวสำรองที่ได้ลงสนาม หลุยส์ ดิอาซแทนกัคโปนาทีที่ 55 7 คะแนน ลงมาแล้ววูบวาบยิงประตูให้ทีมไล่ตาม 2-3 นาทีที่ 72 ฮาวิเอเลียตแทนโซโบสไลนาทีที่ 55 5.5 คะแนน เกือบยิงให้ทีมตีเสมอแต่โชคร้ายบอลไปชนคาน ดาวินนูนเยสแทนโชต้านาทีที่ 67 4.5 คะแนน ลงมาแล้วไม่ได้ทำอะไรให้เป็นจุดเปลี่ยน คอเนอร์แบรดลีย์แทนโกนาเต้นาทีที่ 67 6.5 คะแนน เพิ่มมิติการขึ้นเกมและแอสซิสต์ให้ดิอาซทำประตู เฟเดริโก เคียซ่าแทนโรเบิร์ตสันนาทีที่ 82 6 คะแนน ลงมาแล้วได้โอกาสยิงเกือบช่วยทีมตีเสมอ รถแห่อย่าเพิ่งออก สล็อตเซ็งหงหมดสภาพพลาดเองจนแพ้ อาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยอมรับการบุกแพ้ฟูแล่ม 2-3 เป็นเพราะความผิดพลาดในเกมรับของทีมแบบไม่ต้องสงสัยเรื่องอื่น หงแดงนำก่อนจากอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์แต่กลับโดนยิง 3 ประตูรวดทำให้ตาม 1-3 ก่อนจบครึ่งแรกและสุดท้ายไล่ไม่ทันแพ้ไป 2-3 สล็อตกล่าวว่าเป็นช่วงเวลา 14 นาทีที่ยากลำบากช่วงการเสีย 3 ประตูนอกจากคุณภาพของฟูแล่มแล้วการจบสกอร์ได้มันแทบจะมาจากความผิดพลาดของเราทั้งหมดตามปกติแล้วเราไม่ได้ก่อความผิดพลาดมากมายแบบนี้อย่าว่าแต่เสีย 3 ประตูในเกมเดียวเลยนะฟอร์มครึ่งหลังของเราดีขึ้นเยอะแต่การเอาชนะเกมในระดับนี้มันก็ลำบากหากคุณเสีย 3 ลูกในครึ่งแรก โชคไม่ดีเลยที่เราไม่เหลือเวลาในการยิงประตูที่ 3 ช่วงท้ายผู้คนอยากสร้างเรื่องราวซึ่งนั่นคืองานของพวกเขาหลายต่อหลายทีมลำบากเมื่อเจอฟูแล่มฟอร์มครึ่งหลังมันโดดเด่นมากเรามีโอกาสแต่สุดท้ายแล้วเรามีเวลาไม่พอ ไม่บ่อยหรอกนะที่เราเสีย 3 ประตูในเกมเดียวหรือภายในเวลา 15 นาทีเราควรป้องกันได้เรายิงประตูสวยๆได้แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วฟอร์มครึ่งหลังมันดีขึ้นเยอะ การเสีย 3 ประตูแบบที่เราทำไม่ใช่มาตรฐานของลิเวอร์พูลเราสร้างโอกาสได้ครั้งแล้วครั้งเล่าตอนท้ายเกมท้ายที่สุดแล้วเราก็ไม่มีเวลาแก้ไขความผิดพลาด 3 หนที่เราสร้างขึ้นในครึ่งแรก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ